เพื่อนๆแต่ละคนรู้จักพีระมิดกันมากขนาดไหนครับ เคยทราบกันหรือเปล่าว่ามันเคยมีการฝังคนลงไปเป็นๆพร้อมกับศพฟาโรห์ไปด้วย หรือเชื่อกันหรือไม่ครับว่าในตอนที่พีระมิดมันกำลังถูกสร้างอยู่เนี่ยโลกของเรานะครับก็ได้มีสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่งที่ยังเดินคู่กับมนุษย์อยู่เลย ซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยเราก็จะมากันกับความจริงของเรื่องพีระมิด สามสิบ ข้อที่น้อยคนจะรู้นะครับ ที่เอาเป็นว่ามันจะมีอะไรกันบ้างเราก็มาฟังกันเลยดีกว่า กับอันดับ สามสิบ เรื่องการฝังคนเป็นลงไปพร้อมกับสุสานในอียิปต์เป็นเรื่องจริง คือในยุคแรกๆของการสร้างสุสานฝังศพของอียิปต์นะครับ คนโบราณหรือฟาโรห์รวยๆอะไรเนี่ย เขาจะมีความเชื่อว่าเขาจะต้องถีบคนรับใช้แล้วก็ยัดนางสนมต่างๆลงไปในสุสานด้วยครับ เพื่อเป็นการให้นางๆเหล่านั้นเนี่ยได้ไปปรนนิบัติรับใช้กษัตริย์ หรือว่าเจ้านายที่ตายไปยังปรโลกต่อนะครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมามันจะมีคนคิดขึ้นมาว่าไอ้การทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่โง่เง่าเต่าตุ่นมาก คือทำไมเราจะต้องทิ้งแรงงานคนที่ต้องอาศัยการฝึกเป็นปีๆไปในครั้งเดียวล่ะ ดังนั้นเองนะครับในเวลาต่อมาชาวอียิปต์ก็เลยได้ยกเลิกเรื่องนี้ไป แล้วก็ใช้ตุ๊กตาตัวตายตัวแทนนะที่เขาเรียกว่าชับติเนี่ยในการฝังลงไปแทนครับ อันดับที่ยี่สิบเก้า ชาวอียิปต์โบราณนะครับเป็นชนชาติที่ทึ่มมากกับการสร้างพีระมิดในตอนแรกๆนะครับคือถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าพีระมิดของอียิปต์เนี่ยมันเป็นรูปทรงสามมิติสามเหลี่ยมที่แบบน่าจะดูก่อมาง่ายๆไม่น่าจะสร้างยากอะไรใช่ไหมแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับมันมีรายละเอียดเยอะแยะที่แบบว่าถ้าก่อไม่ดีเนี่ยพีระมิดเหล่านั้นอาจจะถล่มได้นะครับอย่างเช่นว่าการคำนวณการหักมุมขององศาหรือว่าน้ำหนักของอิฐแต่ละก้อนที่จะเอามาสร้างพีระมิดพลาดไปแล้วก็คลืนลงมาได้ทุกเมื่อเลยนะครับยืนยันได้จากซากพีระมิดต่างๆที่เราหาได้ทั่วไปในดินแดนอียิปต์ครับแต่ถ้าว่าอันดับ ยี่สิบแปด ชาวอียิปต์นะครับก็ไม่ได้ย่อถอยครับคือพวกเขาเนี่ยก็ได้ขยันสร้างพีระมิดขึ้นเรื่อยๆถ้ามันพังคลืนลงปุ๊บก็ก่อมันขึ้นใหม่แล้วพอก่อมันขึ้นใหม่ก็ค่อยๆตบๆเอาไอ้ส่วนที่มันผิดพลาดแล้วก็แก้กันไปเรื่อยๆก่อนที่มันจะกลายเป็นมหาพีระมิดกีซ่าที่เราได้คุ้นตากันในทุกวันนี้แหละครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าใครไปดูยังดินแดนอียิปต์นะมันจะไม่ใช่พีระมิดแบบสามเหลี่ยมตรงๆอย่างนั้นนะบางทีเนี่ยก็จะเป็นพีระมิดสามเหลี่ยมหงิกหงิกงองอครับอย่างเช่นไอ้ที่ชื่อดังก็คือพีระมิดงอแห่งสเนเฟรูนะครับที่ลักษณะของพีระมิดเนี่ยมันจะเป็นง่อยๆเหมือนกับว่าเขาสร้างไปสักพักแล้วแบบเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวพีระมิดก็จะถล่มก็เลยหักมุมองศามันให้แบบว่าได้เป็นมุมป้านขึ้นมากกว่าเดิมเพื่อที่จะทำให้ตัวพีระมิดนะครับมันคงยืนอยู่ได้แต่สภาพของพีระมิดนี่ก็คือออกมาแบบดูอ้วนๆนะฮะ อันดับ ยี่สิบเจ็ด มหาพีระมิดกีซ่าเป็นอาคารที่สูงที่สุดหนึ่งเดียวของโลกโบราณที่ไม่เคยมีใครแข่งขันมาได้เลยยาวนานกว่า สามพัน ปีนะครับเนื่องจากว่าตอนแรกที่มหาพีระมิดได้ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเจ้าพีระมิดกีซ่าแห่งนี้นะครับก็มีความสูงปาเกือบไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร หรือว่าประมาณตึกสัก สี่สิบ ชั้นก็ว่าได้นะครับ ในขณะที่ยุคนั้นเองเนี่ยชาวบ้านนะครับจะสร้างตึกให้สูงเป็น เจ็ดแปด ชั้นก็ยังเป็นเรื่องยากเลยครับ ที่กว่าจะหาอะไรมาสร้างแซงพีระมิดได้ก็ต้องรอไปนู่น ยุคกลางนะครับที่ชาวยุโรปเนี่ยเขาได้คิดวิธีการสร้างโบสถ์โกธิกแบบสูงๆก็คือโบสถ์ลิงคอล์นในประเทศอังกฤษนะครับที่ได้มาแย่งตำแหน่งอาคารที่สูงที่สุดในโลกไปจากพีระมิดในปีคศหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ถึงขนาดนั้นก็ตามมันก็ไม่สามารถแย่งตำแหน่งตึกที่ครองความเป็นสูงที่สุดมาได้ยาวนานราว สามพัน ปีได้นะครับเพราะว่าในเวลาต่อมามันก็มีตึกต่างๆเนี่ยแซงสูงผุดขึ้นมาเพียบละ นอกจากนั้นเองนะครับความจริงเกี่ยวกับพีระมิดในข้อที่ ยี่สิบหก มหาพีระมิดกีซ่าเนี่ยก็เป็นมหาพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดที่ทั้งก่อนหน้าหรือว่าหลังจากที่มันได้ถูกสร้างเนี่ยก็ไม่เคยมีพีระมิดอันใดเลยที่ได้สร้างขึ้นใหญ่แซงแทนอันดับมหาพีระมิดแห่งกีซ่านะครับอันดับที่ ยี่สิบห้า มหาพีระมิดกีซ่าเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณอันเดียวที่ได้ยืนอยู่มาถึงทุกวันนี้นะครับในขณะที่เพื่อนๆของมันอีกหกอันดับนะได้กลายเป็นขุยผงไปหมดแล้วครับซึ่งไอ้หกอันดับที่ว่าเนี่ยก็จะมี หนึ่ง สวนลอยฟ้าแห่งบาบิโลน สอง เทวรูปงาช้างของเทพเจ้าซุสที่ได้โดนไฟไหม้แล้วก็แผ่นดินไหวถล่มไป สาม วิหารของเทพีอาร์เทมิสที่ก็ได้โดนสงครามบวกตบไปอย่างหลายรอบมาก สี่ สุสานแห่งฮาริคานัสซัส ห้า รูปปั้นแหกแหวกขาของเทพเจ้าโคโลซุสแห่งเกาะโลส หก ประภาคารฟาโรสแห่งอเล็กซานเดรีย ซึ่งบางอย่างในนี้นะครับหลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่เลยว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เพียงแค่ตำนานหรือเปล่า คือแบบมันก็ดูยากเกินไปที่คนสมัยก่อนจะสร้างได้ หรือว่าอาจจะเอาเรื่องตำนงตำนานอะไรพวกนี้มาโมเมว่ามันเป็นของอยู่จริงครับ แต่เอาเป็นว่าพีระมิดเนี่ยไม่มีใครสามารถบอกว่ามันเป็นตำนานได้แน่นอนฮะเพราะมันอยู่มายาวนานจริงๆ ความจริงเกี่ยวกับพีระมิดอันดับที่ ยี่สิบสี่ ต่างกับความเชื่อที่หลากหลายคนได้มโนว่าตัวพีระมิดนะครับจะต้องถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเทคโนโลยีล้ำสมัยอะไรกันแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วนั้นพีระมิดนะครับได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยเครื่องมือง่ายๆที่บ้านเราเนี่ยก็ยังสามารถหาได้ในทุกวันนี้เลยอย่างเช่นค้อนเครื่องกลึง สิ่วรถลากเชือกดึงแล้วก็แรงงานของคนงานเท่านั้นเองนะครับแต่ทว่าสิ่งที่ทำให้มันสามารถเหนือกว่าสิ่งก่อสร้างอย่างอื่นจนกระทั่งกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็คือปริมาณของไอเทมต่างๆที่เขาเอามาใช้กันในงานนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันมีมากโขเลยยกตัวอย่างอย่างเช่นไอ้ที่บอกว่าแรงงานคนเนี่ยมันก็ไม่ใช่แรงงานคนสองคนนะแต่ต้องใช้มากกันเป็นถึงหลักหมื่นๆคนเลยนะครับคือเยอะมากกว่าจำนวนคนที่แห่มาสร้างตึกสูงๆในยุคนี้อีกนี่แหละและการสร้างนะครับก็ได้กินเวลาไปหลากหลายทศวรรษเลยคือเรียกได้ว่ากว่าจะสร้างพีระมิดได้เนี่ยมันต้องเป็นสายถึกว่างั้นเถอะอย่างเช่นว่าอันดับที่ยี่สิบสามครับมหาพีระมิดกีซ่าได้ถูกสร้างขึ้นด้วยเวลาที่มากถึง ยี่สิบ ปีกับคนงานที่มากถึง สองหมื่น คนเลยนะครับซึ่งอันดับที่ ยี่สิบสอง ก็ขัดกับความคิดของหลายๆคนนะครับที่มักจะมีภาพว่า การที่สร้างมหาพีระมิดเหล่านี้ได้เนี่ยมันจะต้องเป็นการใช้ทาสทำงานทั้งปีแน่เลย คือเอาจริงๆนะครับการสร้างพีระมิดเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำงานตลอดนะ แต่ว่ามันก็มีการสร้างสร้างหยุดหยุดเช่นกันครับ และก็ว่ากันว่าเขาจะสร้างกันเฉพาะช่วงที่มันเป็นฤดูน้ำหลากเท่านั้น เนื่องจากว่าไอ้ช่วงฤดูน้ำหลากนะครับมันก็จะไปท่วมทุ่งชาวบ้านใช่ไหมทำให้ชาวนาที่เพาะปลูกนะครับเขาทำอะไรกินกันไม่ได้ ชาวนาเหล่านั้นเนี่ยก็เลยหันไปทำมาหากินอย่างอื่นครับ โดยการมุ่งหน้าเข้าเมืองไปเป็นช่างก่อสร้างพีระมิดซะ ที่เมื่อถึงเวลาน้ำลดนะครับ พวกเขาก็จะละตัวไปยังทุ่งของเขาก่อนที่จะกลับมาอีกรอบในปีหน้า ซึ่งความจริงเกี่ยวกับพีระมิดข้อที่ ยี่สิบเอ็ด แรงงานที่อียิปต์โบราณได้ใช้อันหลากหลายนะครับ ก็ไม่ได้รับการกดขี่ข่มเหงทารุณแต่อย่างใด แต่ทว่าจะเป็นแรงงานที่ได้รับการดูแลชั้นดีดังพนักงานบริษัทดังๆในยุคนี้เลยแหละครับ อย่างเช่นว่าคนที่ได้เข้าไปทำงานที่พีระมิดนะครับ ก็จะได้รับขนมปังที่กินจนจุก แล้วก็ได้รับเบียร์ไว้กินวันละสองเหยือก หรือเมื่อเขาทำงานอะไรพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีค่าจ้างที่มากดีพอขนาดที่ว่าหลายๆ คนจะไปสร้างสุสานหรูๆเอาไว้ให้ตนเองได้หลังความตายเลยนะครับ เพราะว่าชีวิตหลังความตายของชาวอียิปต์เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากครับ หรือว่าถ้าไม่อยากจะสร้างเนี่ยที่ข้างๆไซต์งานก่อสร้างของพีระมิดนะครับมันก็จะมีฮวงซุยโบราณระดับดีเลยที่แบบสวยกว่าชาวบ้านทั่วไปเอาไว้ฝังพวกคนงานเหล่านี้ครับ และอันดับที่ ยี่สิบ ถึงแม้ว่าสุสานคนงานแห่งนี้นะครับจะได้ถูกสร้างมาใกล้บริเวณมหาพีระมิดมาก แต่ว่ามันก็ดันไม่ได้ถูกค้นพบมาอยู่ยาวนานมากเลยนะครับ เพราะมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันโดนมหาพีระมิดแย่งซีนนะนะ คือด้วยความที่ว่ามหาพีระมิดก็เป็นเหมือนกับพระเอกแห่งอียิปต์เลยใช่ไหมครับ ที่พอมีนักโบราณคดีคนใดจะเข้ามาสืบเข้ามาอะไรเนี่ยเฮียเฮียแกนะครับก็จะมุ่งไปที่มหาพีระมิดเลย โดยที่ลืมขุดบริเวณรอบๆพีระมิดครับ ซึ่งนั่นเองมันก็เลยได้ทำให้สุสานแล้วก็แคมป์คนงานที่อยู่รอบๆพีระมิดนะครับได้ถูกละเลยไปเป็นเวลายาวนานมากจนคนเขาเชื่อกันว่าพีระมิดนะครับต้องถูกสร้างโดยแรงงานทาสอย่างแน่นอน ซึ่งไอการค้นพบสุสานของคนงานนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญด้วยครับ จากตอนนั้นเนี่ยมันมีนักโบราณคดีคนหนึ่งนะครับที่เฮียแกเนี่ยตั้งกล้องกำลังจะถ่ายรูปอะไรอยู่อย่างนี้ไงแล้วการตั้งกล้องมันก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องใช่ไหมครับแล้วเผอิญเฮียแกก็ไปทำท่าไหนไม่รู้ฮะเอาขาตั้งกล้องในจีเชาะโผล่ทิ่มลงไปในดินแล้วมันก็เจาะลึกลงไปข้างล่างเผยให้เห็นถึงห้องลับใต้ดินที่มีขนาดใหญ่มากนะครับที่เมื่อมาขุดดูก็พบว่าอู้หูนี่มันเป็นซากโบราณคดีเม็ดงามที่จะมาไขคำตอบเรื่องคนงานของพีระมิดเลยนะ เพราะว่าที่นั่นนะครับมันจะเป็นแคมป์ของคนงานที่ข้างในเนี่ยก็จะมีซากกระดูกวัวกระดูกสัตว์ดีๆอย่างเพียบเลย ซึ่งก็เป็นการยืนยันว่าคนงานเหล่านั้นนะครับเขาได้กินดีอยู่ดีได้กินเนื้อชั้นงามในขณะที่คนภายนอกเนี่ยยังต้องเอาผักมาต้มกับแกลบกินอยู่เลยนะครับ ที่อันดับที่ สิบเก้า ก้อนหินแต่ละก้อนที่ได้ใช้สร้างพีระมิดนะครับก็ว่ากันว่ามันมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สอง ตันครึ่ง หรือว่าประมาณ ส องพันห้าร้อย กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับที่กว่าจะสร้างมาได้เนี่ยก็ว่ากันว่ามันต้องไปถูกนำมาจากเหมืองที่อยู่ห่างไกลครับซึ่งที่นักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์สามารถรู้เรื่องนี้ได้นะครับก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ศึกษาลงไปยังตัวอิฐก่อสร้างของพีระมิดครับคือศึกษาลึกไปมากขนาดที่ว่าตัวอิฐนี้เนี่ยมันมีดินที่มาจากคุณภาพที่ไหนหรือว่ามีซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่เคยอยู่ที่ใดนะครับก่อนที่จะตามไปแล้วไปพบว่าโอ้มันอยู่ณเหมืองแห่งนั้นนั่นเองที่เหมืองบางแห่งนะครับก็มีระยะไกลจากพื้นที่ก่อสร้างพีระมิดไปแบบนู่นระยะทางกรุงเทพนครสวรรค์นะครับแต่ถ้าว่าระยะทางนะครับมันก็ไม่ใช่ปัญหากับการที่พวกชาวอียิปต์เนี่ยเขาจะได้ขนส่งอิฐมาไงเพราะว่าพวกชาวอียิปต์นะครับก็ได้คิดค้นวิธีการขนส่งโดยการนำเอาอิฐเนี่ยล่องมาตามลำคลองนะครับด้วยเหตุที่อียิปต์สมัยก่อนมันจะเป็นสภาพบ้านเมืองที่แบบอุดมสมบูรณ์มีป่าไม้มีน้ำไหลมากเลยนะครับต่างกับสมัยนี้ที่เป็นทะเลทรายครับโดยไอการที่ชาวอียิปต์โบราณเขาสามารถเคลื่อนอิฐแต่ละก้อนมาได้อย่างง่ายดายนะครับพวกเขาก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรที่วิเศษวิโสเลยแต่ถ้าว่าอันดับสิบแปดครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปใช้อุปกรณ์ที่หาได้ตามร้านขายของทั่วไปอย่างยิปซัมกับทรายนี่แหละครับที่เมื่อพวกเขาได้มาเนี่ยก็จะเอามาสร้างเป็นบ่อใหญ่ๆเลยมันผสมกับน้ำเป็นเหมือนพวกแป้งเปียกนะครับเอาไว้ทาตามผิวต่างๆของอิฐครับเพื่อเสริมความหล่อลื่นให้กับตัวอิฐหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้เชือกดึงฮืดฮืดลากมันไปซึ่งเทคนิคในการสร้างอาคารเหล่านี้นะครับก็ว่ากันว่ามันยังใช้ก่อสร้างกันอยู่ในบางพื้นที่ของโลกที่มีความแห้งแล้งกันเลยนะครับและอันดับที่สิบเจ็ดอีกหนึ่งในเครื่องมือที่ว่ากันว่ามันทำให้ชาวอียิปต์นะครับเขาได้คำนวณสัดส่วนของพีระมิดไม่ว่าจะเป็นองศานานาหรืออะไรได้อย่างแม่นยำนะครับก็ว่ากันว่าเขาไม่ได้ใช้อะไรที่วิเศษวิโสเลยนอกจากสิ่งที่เรียกว่าลูกดิ่งครับซึ่งไอ้เครื่องมือชนิดนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเครื่องมือที่ช่างก่อสร้างในบ้านเราทุกวันนี้เขายังใช้กันอยู่เลยนะ ที่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับลูกดิ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลูกตุ้มน้ำหนักอันหนึ่งอะที่เป็นหัวแหลมๆหน่อยแล้วอีกปลายหนึ่งนะครับก็จะผูกเชือกยึดเอาไว้ครับเวลาใช้งานเนี่ยพวกช่างก็จะทิ้งมันให้ลงเป็นแนวดิ่งตั้งฉากกับพื้นโลกเนี่ยแหละเพื่อที่จะดูว่าไอ้สิ่งต่างๆที่พวกเขาได้ก่อสร้างนะครับมันตั้งในแนวตรงดิ่งเก้าสิบองศาหรือยังนั่นเลยฮะแค่นั้นเลยเพื่อจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกซึ่งอันดับที่สิบหกมันก็ยังมีนักวิชาการบางคนนะครับเขาได้ค้นพบอีกด้วยว่าเจ้าอียิปต์โบราณเนี่ยก็ไม่ได้ใช้แค่ลูกดิ่งเพื่อการคำนวณหาการแม่นยำในการก่อสร้างพีระมิดนะแต่ทว่าพวกเขานะครับก็ยังได้ใช้ลูกดิ่งตัวนี้เนี่ยในการไปคำนวณศาสตร์อะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นด้วยอย่างเช่นว่าคำนวณดาวทางดาราศาสตร์หรือว่าคำนวณเวลาหาฤดูอะไรก็ว่ากันไปนะครับและความจริงเกี่ยวกับพีระมิดอันดับที่สิบห้าถึงแม้จะบอกว่าพีระมิดนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ยืนหยัดยาวนานมาเกือบ ห้าพัน ปีจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสภาพของพีระมิดเนี่ยมันจะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเลยนะ คือเชื่อหรือไม่ครับว่าแต่ก่อนตอนหน้าที่พีระมิดมันเพิ่งสร้างเสร็จขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยพีระมิดนะครับก็จะมีความแปะแปะคือขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะมากครับด้วยลักษณะภายนอกของมันเนี่ยที่จะเรียบมากเพราะว่ามันถูกเคลือบไปด้วยปูนขาวครับซึ่งก็ทำให้ตัวพีระมิดเนี่ยสามารถสะท้อนแสงพีระมิดไปได้สว่างวาววับไกลเลยทีเดียวและอันดับที่สิบสี่ตรงยอดของพีระมิดในสมัยก่อนนะครับก็ว่ากันว่ามันจะเคยถูกประดับไปด้วยโลหะสีทองอันเคืองครับที่ก็ว่ากันว่าน่าจะทำมาจากโลหะมีค่าชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยแหละซึ่งเมื่อมันได้ขึ้นไปประดับอยู่บนพีระมิดแล้วนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับเพชรยอดมงกุฎที่ก็ได้สร้างความประทับใจแก่ทุกคนที่เข้ามาเห็นเลยหรือต่อโจรที่จะเข้ามาขโมยมันในเวลาต่อมาด้วยนั่นเองก็เลยได้ทำให้พีระมิดทุกแห่งในวันนี้นะครับเราจะไม่เห็นอะไรแบบทองๆอยู่ข้างบนมันแล้วส่วนไอ้ปูนขาวๆที่เคลือบอยู่รอบๆนั้นและได้หายไปนะครับก็เกิดจากพวกแรงฟ้าแรงฝนแรงแผ่นดินไหวอะไรพวกนั้นแหละใช่ฮะพีระมิดเนี่ยก็เคยผ่านการแผ่นดินไหวมาหลายรอบนะครับแต่ว่ามันก็รอดมาได้ครับส่วนไอ้ที่ไม่รอดนะก็ล้มคลืนไปนะครับซึ่งความจริงเกี่ยวกับพีระมิดอันดับที่สิบสามก็คือไม่มีผู้ใดนะครับสามารถจำชื่อของพีระมิดได้หมดฮะเพราะรู้กันหรือเปล่าว่าแค่ในดินแดนอียิปต์อย่างเดียวเนี่ยมันก็มีพีระมิดได้ผุดขึ้นมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน แห่งนะฮะและนี่ก็ยังไม่รวมถึงพวกพีระมิดที่มันอยู่ประเทศรอบๆซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นเคยเป็นอาณาจักรของอียิปต์อีกนะครับด้วยเหตุที่ว่าอันดับสิบสองนักโบราณคดีหลายๆคนเนี่ยเขายังเชื่อว่ามันยังมีพีระมิดกว่าอีกหลายสิบหลายร้อยที่ยังไม่ได้ถูกค้นพบเลยนะครับเนื่องจากว่าพีระมิดเหล่านั้นเนี่ยมันได้ถูกฝังลงใต้ผืนทรายไง คือด้วยความที่ว่าชาวอียิปต์โบราณเขามีวัฒนธรรมในการสร้างพีระมิดที่มันกินเวลามายาวนานกว่า หนึ่งพัน ปีนะครับแล้วคิดดูสิว่าใน หนึ่งพัน ปีนั้นเนี่ยมันจะมีคนตายและต้องสร้างฮวงซุยกันเยอะขนาดไหนครับนั่นแหละครับมันก็เลยมีพีระมิดที่ลึกลับอีกมากมายและถ้าถามว่าทำไมยังหาไม่เจอทั้งๆที่พีระมิดมันก็ได้ถูกสร้างอยู่ในที่โล่งแจ้งแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็ทำให้เรามาถึงความจริงเกี่ยวกับพีระมิดอันดับที่สิบเอ็ดครับที่จะว่ากันว่าพีระมิดบางแห่งที่เราได้เห็นอยู่นะครับมันก็อาจจะไม่ใช่ความสูงที่แท้จริงของพีระมิดเพราะว่ามีพีระมิดหลายๆแห่งเลยนะครับที่ได้ถูกทรายเนี่ยฝังไปถึงสองในสามของความสูงของมันครับแล้วบางแห่งเนี่ยก็โดนทรายฝังกลบไปจนมิดดินเลย แต่ไอความจริงทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้แอดทึ่งเท่ากับเรื่องต่อมาหรอกนะครับความจริงอันดับสิบถึงแม้ว่าพีระมิดนะครับจะเป็นสถานที่ที่สร้างเอาไว้คนตายที่ for sure เขาไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันมีพีระมิดบางแห่งเนี่ยเขาได้มีการสร้างห้องน้ำเอาไว้ข้างในนั้นด้วยครับก็ไม่รู้จะให้ฟาโรห์แมวน้ำที่ไหนฟื้นขึ้นมาขับถ่ายหรือใหญ่อันดับเก้าอีกหนึ่งสิ่งที่น่าประทับใจไม่แพ้กับตัวของมหาพีระมิดกีซ่าเลยนะครับก็คือเจ้าตัวสฟิงซ์หรือว่าอสูรกึ่งสัตว์กึ่งคนที่ได้คอยเฝ้าพีระมิดอยู่นะครับซึ่งชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเชื่อว่าสฟิงซ์นะครับมันเป็นสัตว์ที่คอยปกป้องคุ้มครองแล้วก็ขจัดวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มารมารบกวนนั่นเอง ซึ่งฟังดูแล้วมันก็เป็นคุณสมบัติที่เหมาะเหม็งมากกับการที่จะเอามาก่อสร้างวางเฝ้าพีระมิดได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าอันดับแปดเอาจริงๆนะไอ้พวกสฟิงซ์เหล่านี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะทำหน้าที่ของพวกมันได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะอย่างที่รู้ๆกันครับว่าสมบัติในพีระมิดหลากหลายแห่งทุกวันนี้เนี่ยก็ได้โดนโจรเปิดไปก่อนที่จะมีนักโบราณคดีมาค้นพบไปพันกว่าปีแล้ว คือจะเอาอะไรมากครับแม้กระทั่งหน้าตาของสฟิงซ์เนี่ยสฟิงซ์ยังปกป้องตัวเองไม่ได้เลยเห็นไหมจมูกเนี่ยเวอะจมูกแหว่งไปครับ โดยที่ตามตำนานนะครับเขาได้เล่าว่าจมูกของเจ้าสฟิงซ์เนี่ยมันได้แหว่งไปเพราะตอนที่ทหารของท่านนโปเลียนจากฝรั่งเศสนะครับได้เดินทางมายังอียิปต์เนี่ยทหารนะครับก็มาใช้สฟิงซ์เป็นเป้าเล็งปืนครับก็ยิงปูกปากไป แต่ทว่าความจริงอันดับเจ็ดไอ้ตำนานเรื่องความเกรียนของทหารเหล่านี้นะครับในเวลาต่อมาก็ได้ถูกปัดตกไปครับเนื่องจากว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเขามีคนนะครับได้ไปเห็นรูปภาพวาดเก่าๆอันหนึ่งที่วาดมาตั้งแต่ก่อนสมัยที่จะมีนโปเลียนได้กลายเป็นวุ้นเกิดมาบนโลกนี่นะครับเขาพบว่าสฟิงซ์เนี่ยมันได้จมูกแหว่งไปอยู่แล้วครับแล้วอย่างนี้จมูกสฟิงซ์มันได้แหว่งไปตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะนั่นก็ทำให้เราต้องมาถึงอันดับที่หกนะครับจมูกของสฟิงซ์เนี่ยอาจจะหายไปตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้าแล้วก็ได้ครับจากเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ได้กล่าวถึงชายอาหรับมุสลิมคนหนึ่งนะครับที่เขาไม่พอใจกับชาวบ้านที่แบบตอนนั้นมาบูชาสฟิงซ์ราวกับว่าสฟิงซ์เป็นเทพเจ้าเลยคือเอาหมูไหว้ไก่ไหว้นะครับมาประเคนให้กับสฟิงซ์เพื่อที่หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามที่อยู่ในตัวรูปปั้นนี้เนี่ยจะช่วยให้พวกชาวบ้านพ้นจากภัยอันตรายเรื่องน้ำท่วมประจำปีได้ครับ ชายอาหรับคนนั้นเนี่ยก็เลยได้ปีนขึ้นไปทำลายยังจมูกของสฟิงซ์ซะเลยนะครับซึ่งผลของการกระทำครั้งนี้ก็คือมันได้ทำให้ประชาชีที่ศรัทธาในตัวสฟิงซ์นะครับจับเขามาบั่นหัวทิ้งเลยแต่แอดว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นตำนานที่โม้ไปอีกนั่นแหละเพราะแบบคนคนเดียวที่จะขึ้นไปกระทืบจมูกสฟิงซ์อันเคืองให้มันพังลงมาได้ยังไงใช่ไหม ที่เมื่อเราเล่ามาถึงขนาดนี้นะครับเราก็ยังไม่ได้พูดเลยว่าไอ้สฟิงซ์นี้เนี่ยมันไปเอาต้นแบบหน้ามาจากใครนะครับอันดับห้าฮะสฟิงซ์ตนที่ได้ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับมหาพีระมิดแห่งกีซ่านะครับก็ว่ากันว่ามันมีแบบหน้ามาจากฟาโรห์คาเฟรครับ ซึ่งก็เป็นฟาโรห์ที่เป็นเจ้าของหนึ่งในกองพีระมิดที่ตั้งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับซึ่งอันดับสี่สาเหตุที่คนอียิปต์โบราณต้องทำให้หน้าตาของสฟิงซ์มันเป็นเหมือนกับหน้าตาขององค์ฟาโรห์นะครับก็ว่ากันว่ามันมาจากความเชื่อที่ชาวอียิปต์โบราณเขามีว่าเมื่อหลังจากที่ฟาโรห์ของพวกเขาได้ตายลงไปนะครับฟาโรห์เนี่ยก็จะได้กลับไปเป็นเทพเจ้าอีกครั้งครับก็เลยเอาหน้าฮีแกเนี่ยไปโปะกับสฟิงซ์ให้เป็นเทพเจ้าเลยซะงั้นฮะแต่ถ้าว่าเรื่องที่น่าสนใจมากกว่าหน้าตาของฟาโรห์บนสฟิงซ์ก็คืออันดับสามครับในสฟิงซ์เนี่ยว่ากันว่ามันมีห้องลับที่ซ่อนตัวอยู่ซึ่งเอาจริงๆแล้วทางเข้าห้องลับเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรที่ลึกลับมากเลยนะเพราะตลอดเวลากว่าสิบปีที่ผ่านมานะครับมันก็มีคนได้เห็นรูอะไรเนี่ยอยู่ตรงฐานของสฟิงซ์ครับที่เขาว่ากันว่ารูนั้นเนี่ย มันจะสามารถเชื่อมต่อเข้าไปยังห้องลับภายในตัวสฟิงซ์ได้ครับ แต่ทว่าทางรัฐบาลอียิปต์เนี่ยกลับกีดกันไม่ให้คนเหล่านั้นได้เข้าไปค้นหานะครับจนกระทั่งคนภายนอกได้สงสัยว่าโอ๊ยทำไมล่ะทำไมรัฐบาลอียิปต์ต้องปิดบังอะไรเรื่องพวกนี้ด้วย แล้วก็ตั้งสมมติฐานขึ้นมามากมายนะครับว่าข้างในห้องนั้นเนี่ยรัฐบาลอาจจะรู้หรือเปล่าว่ามันได้ซ่อนสมบัติล้ำค่าอะไรอยู่ แล้วก็จะแอบเก็บเอามาใช้ในตอนที่บ้านเมืองอียิปต์ได้เกิดเดือดร้อนขึ้นมาไง หรืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าข้างในนั้นเนี่ยมันจะมีคำสาปอะไรที่เปิดมาปุ๊บแล้วก็จะมีมัมมี่โผล่มาแล้วโลกเราก็จะวิบัติ หรือว่าเป็นเรื่องราวของโลกลึกลับที่อาจจะสามารถเชื่อมต่อไปกันสู่อาณาจักรแอตแลนติสที่มันสาบสูญได้นะครับอะไรก็ว่าไปแต่แอตว่ามันออกทะเลเกินไปละแต่ว่าความจริงทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการที่รัฐบาลเนี่ย เขากลัวว่าสฟิงซ์มันจะพังลงมาครับ เพราะอย่างที่บอกประตูที่เห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเปิดเข้าไปได้ไง แต่ว่ามันจะต้องอาศัยการขุดหรือว่าการทุบพังเข้าไปอย่างเดียวนะครับ ที่ถ้าทำไม่ดีแล้วก็ตัวสฟิงซ์อาจจะหล่มครืนลงมาทั้งตัวเลยก็ได้ รัฐบาลอียิปต์นะครับก็เลยแบบขอ play safe ไม่เสี่ยงดีกว่า ก็ปล่อยให้มันตั้งโดเดอย่างนั้นแล้วก็เรียกนักท่องเที่ยวมาอย่างเดียวนี่แหละพอ คือถ้าหายไปเนี่ยเงินทองอะไรเขาก็ไม่ได้ใช่ไหม ซึ่งเอเรื่องราวของห้องลับโบราณเหล่านี้นะครับมันก็ไม่ได้มีอยู่ภายแค่ในตัวของสฟิงซ์อย่างเดียวนะครับ แต่แต่ว่าอันดับสองฮะเมื่อไม่นานมานี้เองมันก็มีนักโบราณคดีแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไปทดสอบพีระมิดโดยการยิงรังสีเข้าไปในตัวมหาพีระมิดนะครับแล้วก็พบว่าในตัวของมหาพีระมิดเนี่ยมันไม่ได้เป็นอิฐตันๆอย่างเดียวไงแต่มันจะมีบริเวณส่วนที่เป็นห้องโล่งๆอยู่สองที่ซึ่งยังไม่ได้ถูกการค้นพบด้วยนะครับแต่ทว่าก็ห้ามอ้ายอีหน้าไหนเข้าไปเช่นกันครับด้วยเหตุผลเดิมฮะคือถ้าหากมีคนขุดเข้าไปในพีระมิดแล้วเนี่ยมันก็อาจจะพังได้แล้วก็ล้มคืนมานะครับแล้วถ้าเกิดมันล้มคืนมาแล้วใครจะรับผิดชอบล่ะครับซึ่งก่อนจะไปฟังกันกับคลิปสุดท้ายนะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าเพื่อนๆอยากฟังคลิปแนวนี้อีกหรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้นะบอกว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรเนี่ยเอาเป็นว่ามาฟังกันกับเรื่องต่อมาเลยดีกว่าอันดับหนึ่ง ในช่วงเวลาที่ชาวอียิปต์โบราณกำลังสร้างพีระมิดอยู่นะครับเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าว่าอีกฟากหนึ่งของโลกเราเนี่ยมันยังมีช้างแมมมอธซึ่งเป็นแบบไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ขนปุกปุยเดินอยู่บนโลกได้เลยนะครับที่แมมมอธเหล่านั้นเนี่ยก็จะพูดขึ้นมาว่าอย่าลืมไปซื้อสติกเกอร์ไลน์ FNDiary ด้วยนะครับและถ้าใครมี fan art ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะฮะและก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วครับบ๊ายบาย